นี่เจออีกไข่หนึ่งค่ะ เดี๋ยว แกะเอาเลยแกะง่ายเด้เนาะ เอ้ยที่แรกก็ย่านอยู่จ้าพี่น้อง นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านจ้า มื้อนี้วรรณภาพาเขาป่าคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง มาหาไข่จักจั่นจ้าได้ยินเสียงมันฮ้องเสียงดังอยู่ในป่าก็เลยแวะมาเบิ่งค่ะว่าสิมีบ่เนาะจ้าไปลุ้นนำกันเด้อค่ะเด้อ ไข่จักจั่น ไหน อือหือ
อืมเหลืองในมือเลยเห็นว่าแตกกับตัวนี้โอ้ย
อืม ไข่จักจั่นจะอยู่แบบนี้เลย เอาเนื้อตุ้มเอา อย่ามันแตก
แต่มันแตกกับตรงค่อยๆโอ้ยงาม
ได้สองอันแล้วค่ะ บาง มีสองไข่แล้ว พี่น้องเดี๋ยวเราหาต่อไปจ้า เดี๋ยวมันพาแกะ นี่ไง
โอ้ใหญ่เลยตัวนี้ครับ
โอ้ใหญ่เลยสองต้งเอาแกะเอา
มาจิ้มแล้วเนาะครับเนาะ
เมียน
โอ้ย อึ๊บ อึ๊บ นี่
เก็บเอาเลยได้สามอันแล้วเด้อจ้าพี่น้อง พ่ออีกไข่หนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ยว่าสิได้กินอยู่บ่ นะคะ แนมเบิง อยู่หันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิให้เบิง นี่ นั่น จังไดเอาจังสิได้เอา
จิ้มหมอคือเก่าแล้วครับ
สูงเติบจ้าเดี๋ยวให้ไอ้สวงเอา
โอ้อยู่ในอีกเนาะนี่เนาะ
กิ่มไม้งาไม้ออก มดก็อยากกินเนาะมดก็สิมาตอมเพิ่น
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้ลุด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 
นี่ จะออกแล้วครับจะออกมาแล้ว ค่อยๆเนาะอย่ามันแตก
โอ้ยบ่เห็น เคลียร์เลยค่ะ นั่น
ใน
ได้แล้วจ้าพี่น้องใส่
สีไข่อะไรครับ
ได้สี่ไข่ใหญ่ๆเด้อจ้า ยังมาเจอต้นน้อยๆนี่ค่ะเหลียวเห็นแต่ไกลเลยไข่หนึ่ง <laughs> ไข่บักใหญ่เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันจ้าพี่น้อง
โอ้
ตอนนี้เห็นต่อเนื่องจ้าพี่น้อง เห็นต่อเนื่องเลยนี่ต้นหนึ่งหลังอีกต้นหนึ่งจ้าไข่มัน
ตัวนี้เอาง่ายจักหน่อยอยู่เด้อครับเพราะว่ามันอยู่นอกเนาะโอ้ตกแล้วโอ้ย
ใหญ่ๆอู้หล่นมันก็ได้สวง
นี่ครับ
อันใหญ่เด้นี่ยกขึ้นดู
คันบ่สังเกตดีๆว่ามันไข่บ่ง
นี นี่ข้างๆกันมีอีกไข่หนึ่งจ้ะไอ้สวงยางไปอยู่เอาลำบากจักหน่อยค่ะอยู่ทั้งดอยป๊าด มีแต่อันใหญ่ๆเด้อ
ไข่ น้อยๆครับเนาะใหญ่ๆ แต่ก็ต้องพิถีพิถันจังหน่อย
มันสิโลนลงดอยเด้อตรงเอาเด้อ
แม่นครับ เห็ดแห้งก็แตกได้พี่น้องเอ้ย นี่นี่โอ้อันนี้ใหญ่เด้อครับเด้อ
ใหญ่
น่า
นั่น นี่ เอาสองพออีกแล้วจ้ะอันนี้อยู่ต่ำๆจ้าพี่น้อง โอ้มีแต่ไข่ใหญ่ๆมีแต่ไข่อันซ้ำมัน ป๊าดใหญ่อีหลี เบิ่งบ่อันนี้ปานแมงบงเด้อจ้าพี่น้อง ไอ้สวงเอาไม้ไก่นะมันโลนใส่ให้มันโลนใส่เลย
โอ้ย
นั่นเห็นบ่พี่น้อง ไข่มันแตกเลย
คอยเห็ดเด้
กินหมดเลย เฮงคอยเฮงแตกเจ้าเฮ็ด
อืม
นี่เบาสวงมาเบิ่ง
ใส่แล้วครับโอ
ใหญ่คือกัน
้
<laughs> แกะเอาเลย ใหญ่มากเลยอันนี้นะ
ตรงตรงดีดี
ตกลงดอยเลยสวงเอายาก มันแม่น
อ่า
โอเค อีกแล้วจ้าพี่น้องอันนี้สูง ให้มันโลนลง ให้มันขี่มีดลงมาหลด ว้าย นี่โอ้ยตกอีกแล้ว อีกไข่หนึ่งอยู่น้ำกันข้างกัน สวงเงี้ยเอาเลยจ้า ไข่ใหญ่อยู่เด้ มีแต่ไข่ใหญ่ๆทั้งนั้นล่ะยิน ไข่จักจั่นโอ้ย นี่เอามือตรงเอาเนี่ย นี่คู่กันเลย นี่เจออีกไข่หนึ่งค่ะ เบาสวงอยู่ไก่เนาะ เดี๋ยวแกะเอาเลย แกะง่ายเลยเนาะ เอ้ยที่แรกก็ย่านอยู่จ้าพี่น้อง นี่ กะมาพออีกแล้วจ้าไข่หนึ่ง อยู่ในในผุนไข่ใหญ่อยู่เดี๋ยวเขาแกะออกเอาจ้า เดี๋ยวเราแกะออก มันหนีบ มันอยู่ในกาบในหลืบใหม่เอาอย่างจักหน่อยจ้าพี่น้อง ได้แล้วไหนดูสิ นี่อีกหนึ่งอันจ้า สองไข่ตรงเอาเนี้ ต้นนี้กะพอต้นนี้สองไข่จ้า พี่น้องบ่แม่นสองจ้ามาเบิ่งอันนี้บ่แม่นสองอันเด้อหกหน่วย หกหน่วยพี่น้อง หกไข่
โอ้ ยอยู่เทิง
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเป็นสิบอันเลยต้นนี้เนาะไอ้สองเนาะ
ไงเลย อืม
ย้อนมันห้องหลายจ้าพี่น้อง เฮ็ดจังไดสิเอาได้ล่ะมันสูงนั่น มาเอาอันต่ำก่อน เออมันน่ะอยู่น้ำจังซี่ไอ้สองจัดเอา ต้องเอาใส่มีดแล้วล่ะแกะกาบไม้เนาะจ้ะเนาะแกะกาบมันออก ต้นนี้ประมาณสิบบ่อยู่ แต่ว่าอยู่สูงจ้ะ เฮากองเอาเนาะไอ้สองเนาะ
แม่น
<laughs> ยางมาพอหมองเดียวเป็นสิบเลยต้นเดียวเลย แต่ว่าเราฝังเพิ่นฝังไง
อุ้ยหลุด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่
นี่
นี่กินมาเลย น่ะนั่นนั่นนั่นขาวๆแม่นหมดเลยเด้อจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ อาสวงกี่เมา อยู่หันไข่หนึ่งบ่แล้วก็อยู่ข้างล่างนี่เด้อ
จะลงแล้วจะลงแล้ว
เก็บเอาอยู่ข้างล่างก็ได้ไอ้สวง
อึ๊บ อึ๊บนี่
เออนี่อันนึงจ้ะ
อุ
ต่อกันไป้เลยมีแต่อันใหญ่ๆแกะกาบไม่ออกเอามีดแกะเอาค่ะมันแข็งเนาะ
ย
เอามีดแกะเอากะ
อุ้ยพ่ออีกตัวหนึ่งนี่ซ้อนกัน
เอา
อยู่ในกาบ
สองไข่อยู่น้ำกันไว้สองใส่เบิ่งดู
โอ้ยสามเลยอยู่เทิงนี่โอ้ย
โอ้แกะกาบไม่ออกคือหลายเดี๋ยวเบิ่งกันน่ะ
เอาอยู่ในกาบตัวนี้ อยู่ในกาบไม่เด้อบาดนี้ตรงนี้
ใส่
อืม
เอออยู่ในกาบไม้สามอันเลยจ้าพี่น้อง
โอ้
สามไข่เลยนี่
ย
<laughs>
งัดเอาง่ายๆแล้วเดี๋ยวนี่
งัดเออมีแต่อันอัน
นี่
มีแต่อันใหญ่ๆอ่ะ พุ่นน่ะ
นี่
ใส่เบิ่งกันน่ะ
เบิ่งงัดมาอีกก่อนนะ
มีแต่อันใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้องพุ่นน่ะพูนเทิงๆก็มีบ่เห็นจ้าพี่น้องพูน ตัวเห็ดโตดโปดขาวๆอยู่ข้างบน
เด็ก ใช่ละ
<laughs> อันนี้ขึ้นไปอีกเอื้อมมือเดียว
เอ้ย
เดี๋ยวบ่สวงขึ้นต้นไม้เอาเลยจ้ะ
โอ้ย
โลนไว้สองโลนแล้ว นี่นี่เด้หมองเพิ่นโลนลง
ได้ละ ไหน
เอ้สวงเฮ็ดโลนเมื่อกี้นี่เนาะ
อ๋ออยู่ที่กับนี้อีกตัวไหน
ใส่
นี่ มันหล่นไปย้ำไหนเนี่ย
บ่ทันได้หมดตัวของขึ้นก็สิโลนลงตัวละ
นี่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 
เนี่ยมันโลน เนี่ยมันโลนลง อันเฮาบ่เห็นอ่ะ ดูไอ้สวง มีตันใหญ่ๆเนาะ
ครับ
นะ ยังหาไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง ถ้าโชคดีวันเมื่อกี้ ต้นหนึงกะ ได้เป็นสิบเนาะค่ะเนาะ ถ้าโชคดีพ่อที่ละไข่จ้าตอนนี้บ่าวสวงเจอ นี่ พ่อที่ละไข่สองไข่ ถ้าโชคดีกะ จังสิพ่อต้นละเป็นสิบไข่เหมือนเมื่อกี้เนาะไอ้สวง
อืม
อันนี้ก็โชคดีอยู่ สองไข่จ้ะ เขาเอิ่นว่าสองไข่หรือเอิ่นจังไหนบ่ฮู้ <laughs> ครั้งแรก เจออีกไข่หนึ่งจ้าพี่น้อง เนี่ย มักอยู่น้ำคลอง
อืม
อยู่ใกล้ๆกันน้อยสองแล้วกับต้นเมื่อกี้ค่ะพี่น้อง
เนี่ย
สมจัดการเอาเลยค่ะ
เอาเลยเนาะ เอาไปต่อมาตรงเลย
มดกำลังสิมาตอมกินคน แนมไปไกลเห็นขาวๆจ้าไอ้สวงย่างไป แม่นบ่ ไปดูสิ อยู่ต้นน้อยๆนั่น แม่นอีหลีบ่ <laughs> กระตาดีอยู่เนาะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ อยู่ตรงเทิงมีบ่
เอา กันเลย
เจอห่างๆนะคะ รอบนี้เจอห่างๆ เอาเนี่ยมาตรงนี้ค่ะมันหล่นลงดิน
ของหน่อยอย่างที่ละเนาะ
<laughs>
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยต้องระมัดระวังนี่
พออีกแล้วจ้า อันนี้อยากน้อยเนาะไอ้สวงกระสิบมี กี่มาเลยแห้งๆ
ปึ๊บ นี่ลง
พอ พออีกแล้วจ้า สองไข่อีกแล้วเด้อ ไอ้สวงเห็นสองไข่จ้า หาพวกอีกได้ดีกันนะห้ามีหลาย มันหลีน้ำกาบใหม่เด้อ นี่จ้าสองไข่ค่ะ เอาเลยสอง โอ้หมดขึ้นมากินมันเถอะเนาะ
ฝังอยู่ในกาบพุ่นด้วยนี่
แกะออกแล้วบักใหญ่เนาะ กาบใหม่ต้องแกะกาบใหม่ออกเอากิมเอาเลย เอาไปตรงแน่
กลับเอาเลย
เออหามันโลนเขากับกันโลนเนาะ
นี่
เลี้ยวพ่อเขาขาวอีกแล้วจ้าพี่น้องย่างไปเบิ่งก่อน นี่ค่ะอันบักใหญ่จ้า
อืมตูงตูง
ตรงเอาเลยค่ะ
ตูง เออ นี
นี่
่
เอาเลยจ้า แนมเห็นแต่ไกลๆเลยเนาะไอ้สวง
นี่ นี่เอาง่ายอยู่นี่
เอาไงโอ้มักมีหมดเนาะ
ครับ
อยู่ใกล้ๆกันจ้าพี่น้อง หนีบอยู่ใน เออ
ไม่ชอบไม่หลืบเด้ โอ้
อันนี้ได้แกะเอามันเลิก
เข้าไปนี่
อยู่ในหลืบ
นี่ อึบ อึบ
ใหญ่บ่
โอ้หลายไข่อยู่สามไข่แต่ว่าไข่น้อยกำลังใหญ่กำลังน้อยนะ เห็นบ่
สามไข่จังได
นี่เด้ซุมนี่
อ๋อมันไข่ไว้
แมน มันทันได้ใหญ่นะ
พออีกไข่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวให้ไอ้สวงมาเอาไอ้สวงพ่ออีกแล้วข้างหลังจ้ะเดี๋ยวเอาไข่นี่ก่อน ยังมาตรงนะ เพิ่นพอไว้เนาะ ใส่ค่ะ
โอ้โห
อยู่ต่ำๆบ่นี่
ต่ำครับโอ
อื้
ย
ม
ถ้าจะใหญ่อยู่เด้อนี่เด้อ ค่อยๆเนาะครับเนาะก็เห็ดแห้งกระแตกเนาะนั่นเห็นบ่ ต้องค่อยๆงัดเอา
เอาตรงแล้วแม่มันสิหลุดออกเลย
นี่
ขีนใส่ใบตองหลุดนี่
เบิบ นี่
ต่อเนื่องกันค่ะอยู่ใกล้ๆกันเด้ ต้นใกล้ๆกันนะจ้าพี่น้อง โอ้บ่พอเทละ
สี่ละหาติ
หลายๆคือกันมึงหันเนาะ เทละสิบคือเมื่อกี้นี่ต้นเดียวป้าก็แปลกมากเลย
เอ๊บ
เคลียร์ลงเลยค่ะนี่
น่า
บ่สวงเอิ้นอีกแล้วจ้า ป้าดอยู่สูงแท้
เอาถึงบ่วะ ใช่ล่ะ
อยู่สูงแท้ค่ะ
การซื้อว่าสูงเนาะ
เออ
เดี๋ยวแนมซอยกันเด้อ
พอดียื้อเอานี่ล่ะ
หามันตกลงมา
ตกก็จังเอาไหม
โอ้เต
โลนโลด ต่อยมันโลนเลย
ปุ๊บโอ้ย
โอ้ย ใส่ละ
โดนใบหู
หูแตก
ได้อยู่
แตกบ่
อ่า
มันคือเหลืองแบบนี้ฮะ
ก็เหลืองแล้วเนาะ
เวลามันแตกแล้วเนาะ
ครับ เหลืองคือไข่ไก่นี่ล่ะ นู่นน่ะ มือกับเหลือง
อืม อืมไข่จักจั่น หลายเติบอยู่จ้าพี่น้องครั้งแรกของวรรณภาที่เคยหาค่ะจังใดกะขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้าขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะคลิปนี้วรรณภากับเบาสวงลาไปก่อนคลิปนะคะพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บักหลายหนึ่งพี่น้องมือจนเหลืองค่ะนี่น่ารักตะมุตะมิเลย
เห็นวันน้อยๆยัง